ตนให้ดี การที่เราได้อัตภาพร่างกาย มันเป็นมนุษย์มานี่นะ นับว่าเป็นสิ่งที่ดี อาศัยบุญกุศลตกแต่งให้ คือบุญที่เราทำมาแต่ชาติก่อนโน้นนะ เพราะฉะนั้นนะ เมื่อเรารู้ว่าร่างกายนี้ เป็นของสำคัญนะ สำคัญเพราะเหตุไร ควรจะรู้ให้ลึกเข้าไป สำคัญเพราะว่า เมื่อบุญตกแต่งให้แล้ว จิตใจมันก็ ดีขึ้น มีสติมีปัญญา สามารถฝึกฝนตนให้ เจริญ ไปด้วยบุญด้วยกุศลด้วยสติปัญญา ถ้าว่าจิตตรงนี้นะ ไปเกิดในร่างอื่น เช่นสัตว์สิ่งเดรัจฉานอย่างเงี้ย มันไม่มีสติปัญญาอะไรเลย ท่านเรียกว่าสัตว์ที่เจริญทางขวาง ไม่ได้เจริญทางตั้ง มันย่อมไม่มีสติปัญญาอะไร เป็นแต่ทรัพยากรของมนุษย์ มนุษย์ต้องเอามาฝึกมาหัดใช้สอย เท่านั้นเอง ดังนั้นเนี่ย ควรภาคภูมิใจ ที่เราได้อัตภาพร่างกายนี้มาแล้ว ก็ได้มาพบพระพุทธศาสนาอีกด้วย เราจึงต้องอาศัย ร่างกายอันนี้แหละ ปฏิบัติตามธรรมวินัย คำสอนของพระพุทธเจ้า อาศัยร่างกายนี่นะฝึกจิตใจเข้าไป เพราะว่าจิตใจที่มาใส่ร่างกายนี่ มันสามารถรู้ดีรู้ชั่วได้ ตลอดถึงอริยสัจธรรม ธรรมของจริงที่พระพุทธเจ้าทรงแสดง ก็สามารถรู้ได้ ถ้าไม่สามารถรู้ได้ พระสาวกของพระพุทธเจ้าแต่ก่อนนู้นก็ คงจะไม่ได้บรรลุมรรคผลอะไรเลย ก็คงจะไม่มีผู้บวชมั่นคง ไปตามพระพุทธเจ้าจนหมดอายุสังขาร นี่ท่านผู้ใดบรรลุมรรคผลแล้วท่านไม่สึก นะ นับตั้งแต่พระโสดาบันเป็นต้นขึ้นไป ท่านย่อมประพฤติปฏิบัติธรรมไม่สูงขึ้นไปโดยลำดับ บางทีท่านก็อาจได้บรรลุมรรคผลขั้นสูงขึ้นไปอีก นี่ความได้ อัตภาพร่างกาย อันเป็นมนุษย์เนี่ยนว เป็นภาชนะทอง รองรับเอาบุญเอากุศล เอามรรคผลนิพพาน อันประเสริฐได้ ในการพิจารณาให้มันเห็นว่า คนเรานะถ้าไม่มีบุญแล้ว มันเป็นทุกข์มันลำบาก ให้รู้เรื่องหมดนี้แหละไปก่อนนะ มันจึงพอใจในการกระทำความดีคนเรานะ ถ้าไม่รู้ไม่เห็นไม่เชื่อ บุญบาปอย่างนี้ก่อนแล้วนะมัน ไม่ตั้งใจทำความดี เพราะมันพิจารณามาตั้งแต่ บุคคลทำความชั่ว ไม่ทำความดี เช่นผู้ไม่ให้ทาน มาแต่ชาติปางก่อนอย่างนี้นะ เกิดมาชาตินี้ก็ผลทานไม่มีจะอำนวยให้ ไม่มีเงินทองเข้าของไม่มีบ้านช่องจะอยู่อาศัย ได้กลาแล้วก็เที่ยวขอทานเขากินไปวันๆนี่นะให้สังเกตดู คนเหล่านั้นนะที่มันเป็นเช่นนั้นเพราะว่ามัน ไม่เชื่อบุญนะ ไม่ทำบุญมาแต่ก่อน อ้าวแล้วทำไมเขาถึงได้เกิดมา ก็เขาก็ได้ทำอยู่บ้างแต่ว่าทำน้อยเต็มที่ ทำบุญกุศลนั่นน่ะ เพียงแต่พอจะให้ได้เกิดมาเป็นคนกับเขาเท่านั้นเอง แล้วก็มีร่างกายสู้พร้อมไม่แข็งแรงไม่มีกำลังวังชาเท่าไหร่นักคน ขอทานเพราะว่าอาหารไม่เพียงพอ บางทีก็อดบางทีก็อิ่ม ไปอย่างนั้นแหละ เมื่อเห็นเข้าแล้วก็น่าทุเรศ แต่คนส่วนมากเห็นแล้วก็เบื่อหน้าหนีหรือว่าเบื่อหน่าย เราไม่ได้คิดถึงเหตุถึงปัจจัย ว่า ตนเองถ้าหากว่าไม่ทำบุญให้ทานมาแต่ก่อน ก็จะต้องยากจนเหมือนกับคนผู้นี้แหละ เพราะฉะนั้นในชาตินี้เราจะต้องทำบุญทำทาน ให้เต็มความสามารถ มันไม่คิดซะแล้วอย่างนั้นนะ แต่บางคนก็คิดได้จึงว่าเป็นผู้ หนักในทานการกุศลต่างๆไม่ท้อไม่ถอย อันผู้ปฏิบัติธรรมขั้นสูงขึ้นไป ผู้วางมือจากการทำมาหาเลี้ยงชีพหาเงินหาทอง แล้วเราก็บำเพ็ญอภัยทาน ดังที่เคยพูดมาบ่อยๆอยู่นั่นแหละ เช่นนักบวชอย่างนี้นะ เราก็บำเพ็ญอภัยทานแล้ว เราไม่ถือมั่น ในเรื่องใดทั้งหมด หรือว่าไม่ถือมั่นในเรื่องชั่วก็ว่า ใครหยิบยกเอาความชั่วมาให้เราก็สละไป เราไม่ถือมั่นไว้ เพื่อเป็นเครื่องตอบโต้กัน ให้เป็นกรรมเป็นเวรต่อกันนี่ หรือว่า ใครล่วงเกินตน มาโดยวิธีใดตนก็อโหสิกรรมให้ ไม่ถือสาหาความ นี่เรียกว่าบำเพ็ญอภัยทาน นักบวชนี่ชอบที่จะต้องบำเพ็ญอภัยทานนี่แหละ เพราะว่าเราไม่มีข้อของเงินทองอะไร จะมาให้ทานเหมือนอย่างผู้ครองเรือน เรียกว่าเราให้ทานขั้นสูงขึ้นไป กลัวให้ทานเข้าของเงินทองนั้น ให้เข้าใจอย่างนั้น มันจึงมีแก่ใจ ถ้าหากว่าผู้ใด ไม่ยอมอภัยให้แก่ผู้ผิด ตอบโต้กันไปผู้นั้นได้ชื่อว่าไม่ได้บำเพ็ญอภัยทาน มันก็มีกรรมมีเวรติดตัวไป เป็นอย่างนั้น คนเราอย่าไปอยากมีกรรมมีเวร มันเป็นทุกข์หลาย มันอย่างคนมีกรรมมีเวรที่เราเห็นกันมานั่นแหละ เช่นเจ็บไข้ได้ป่วยจะตายก็ไม่ตายจะหายก็ไม่หาย หรือบางคนก็มีภัยมาถึงตัวบ่อยๆ โจรภัยอัคคีภัยอุทกะภัย อะไรหมดนี้นะสงครามภัย ภัยทั้งหลายหมู่นี้อย่างใดอย่างหนึ่ง มักจะเกิดแก่คนมีกรรมมีเวร นี่ คนมีกรรมมีเวรมักจะพบกับความวิบัติอยู่เสมอ ได้รับความทุกข์ทนทรมานไป จะตายก็ไม่ตาย จะหายก็ไม่หาย อันนี้แหละช่วยกันคิด คิดดู ทีนี้ผู้ไม่มีกรรมไม่มีเวร ไม่ได้ทำกรรมเวรอันชั่วร้ายแต่หนหลังมาไว้ เกิดมาในชาตินี้มันก็ไม่ค่อยมีศัตรูวะนี่ ไม่มีใครแสดงตนเป็นศัตรูต่อ มีแต่ผู้มาแสดงตนเป็นมิตรเป็นสหายเป็นเพื่อน อย่างนี้นะ นี่แหละความเป็นผู้ให้อภัยทานมาแต่ก่อนนะ บำเพ็ญอภัยทานมา พอเกิดมาชาตินี้เราก็อยู่เย็นเป็นสุขสบาย ไม่มีศัตรู หมู่ร้ายอะไรมาคิดเบียดเบียน นี่แหละการที่เราได้อัตภาพร่างกายนี้มา พร้อมทั้งดวงจิตดวงนี้นะ เราต้องบำเพ็ญความดี ความชั่วอย่าไปยึดถือเอามาไว้ในใจ ไอ้ความเบียดเบียนกันหมู่นี้ล้วนจะเป็นความชั่วทั้งนั้นแหละ หมายความว่าเมื่อเขาเอาความชั่วมาให้เราอย่าถือเอา อย่าไปเก็บไว้ในใจ อย่าไปคิดแก้แค้นตอบแทน เพราะว่าของชั่ว เหมือนอย่างคนเอาของสกปรก มีกลิ่นก็เหม็น มีสีก็ไม่งาม อย่างนี้เอามาให้นี่ ใครจะเอาล่ะ ไม่มีใครเอาหรอก ของสกปรกโสมม แต่นี่ มันไม่เป็นอย่างนั้นนี่ ไอ้คำด่าคำว่าเสียดสีพวกนี้ มันเป็นความชั่วทั้งนั้น แต่ว่าคนมันชอบยึดเอาเลยนะ คนชอบยึดเอา ไม่เหมือนอย่างวัตถุสิ่งของภายนอก ที่เน่าๆเหม็นๆแล้วเอายื่นให้ใครใครก็ไม่เอา อันนั้นเพราะมันเห็นเป็นรูปร่าง และมันมีกลิ่นเหม็นโชยเข้ามาในจมูก ไอ้ส่วนความชั่วที่เกี่ยวกับกิริยากายกิริยาวาจา มันเป็นแต่เพียงกิริยา หรือมันเป็นแต่เพียงว่าเสียง ดังเข้ามาเท่านั้นนะ มันไม่มีรูปร่างอะไร แล้วคนชอบยึดถือเอานักหนา นี่นะ คิดดูให้ดี ถึงว่าไม่รุนแรงไม่ตอบโต้ใคร แต่เมื่อได้ยินเสียงด่าเสียงทอแล้วใจขุ่นขึ้นมาเลย เกิดไม่พอใจขึ้นมา แต่ว่า กิเลสไม่รุนแรงในหัวใจมันก็เลยไม่แสดงอาการ ออกไปทางกายทางวาจา แต่มันขุ่นอยู่ในจิตใจ ดังนั้น พระพุทธเจ้าจึงสอนให้ภาวนาละอารมณ์เหล่านี้ เมื่อหากว่าจิตมันขุ่นขึ้นมา อย่าไปถือว่ามันเป็นเรื่องดี อย่าไปปล่อยให้มันขุ่นอยู่อย่างนั้นน่ะ ก็รีบเตือนตนให้กำหนดละ อารมณ์เหล่านั้นเข้าไป เตือนตนว่านั่นเป็นเรื่องที่ไม่ดี เป็นบาปอกุศล ไม่ควรยึดควรถือเอาไว้ ควรละอย่างนี้นะ เมื่อ สติปัญญามันสอนจิตเตือนจิตเข้าไปอย่างนี้ มันก็เห็นตามแล้วมันก็ละสิ มันก็ไม่ยึดถือเอาไว้ ความโกรธก็ไม่เกิด ที่มันเกิดมาแล้วมันก็ระงับไป ไม่ถึงกับว่าแสดงออกทางกายทางวาจา นี่ การที่เราได้อัตภาพร่างกายอันนี้มา ด้วยอำนาจแห่งบุญ กุศลแล้ว ก็ควรฝึก กายวาจานี่ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป แต่กายวาจานี่มันก็เนื่อง มาแต่ใจ ใจเป็นผู้บงการ ดังนั้น พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงสอนให้อบรมใจ แต่ว่าต้องอบรมกายด้วย การที่จะอบรมใจสงบระงับ มันต้องทำกายให้นิ่ง ให้สงบระงับเสียก่อน ใจนั้นจึงจะสงบลงได้ตามหลัง ถ้าหากว่า ใครเป็นผู้มีกรรมมีเวร มัวแต่เจ็บแต่ป่วย มีแต่โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน เสวยแต่ทุกขเวทนา อยู่อย่างนั้นน่ะมันก็ไม่มีแก่ใจ ที่จะมาไหว้พระนั่งสมาธิภาวนา มีแต่นอนกลิ้งไปกลิ้งมาร้องครวญคราง ด้วยความเจ็บปวดทุกขเวทนา นี่ นั่นแหละกรรมเวรมันให้ผลน่ะ เนื่องมาแต่การเบียดเบียนเนี่ยแต่ชาติก่อนนั้นผู้นั้นเบียดเบียนบุคคลอื่น เบียดเบียนสัตว์อื่นให้เป็นทุกข์เดือดร้อน ไม่ถึงกับตาย แต่กรรมนั้นมันก็ตามมาสนองเอา จะหายก็ไม่หายจะตายก็ไม่ตาย เลยจะคิดทำความดีอะไรก็คิดไม่ได้ เพราะเสวยแต่ทุกขเวทนา อยู่อย่างนั้น ลองคิดดูให้ดี เป็นอย่างนั้นแหละ แต่บางคนมีกรรมน้อยเวรน้อย มันให้ผลไปชั่วระยะหนึ่งแล้วมันก็หายไป ร่างกายก็เป็นปกติดีตามเดิมอย่างนี้ ก็จึงได้มีโอกาส ฝึกฝนอบรมตนได้เต็มที่ ความมีกรรมมีเวรนี่มันก็เป็นอุปสรรคแก่ การประกอบกุศลคุณงามความดี ดังนั้นแหละผู้ใดรู้อย่างนี้แล้ว ในชาตินี้นะอย่าไปทำกรรมชั่ว อย่าไปทุบตีผู้อื่นอย่าไปด่าว่าผู้อื่น อย่าไปพูดเสียดสีคนอื่นให้เจ็บอกเจ็บใจ อย่าไปพูดคำหยาบคายด่าแช่งกัน อย่าไปพูด ส่อเสียดยุยงให้คนทะเลาะวิวาทผิดเถียงกัน อันนั้นก็เป็นกรรมเป็นเวรเนี่ย คนอยู่ด้วยกันดีๆไปยุให้เขาทะเลาะกันอย่างนี้นะ มันก็เจตนาที่จะเบียดเบียนบุคคลทั้งสองนั่นแหละให้เป็นทุกข์เดือดร้อน มันก็เป็นบาปเลย บาปตามสนอง เกิดไปชาติใดตนก็ มีจิตเดือดร้อน ถ้าได้ด่าได้ว่าเพื่อนได้ทะเลาะกับเพื่อนแล้วจึงสบายใจ ถ้าไม่ได้ทะเลาะกับใครแล้วไม่สบาย นั่นแหละกรรมแต่หนหลังมันดลบันดาลเอา จะทำความดีก็ยาก เพราะว่าเป็นคนใจดำ ใจไม่เบิกบาน กรรมนั่นดลบันดาลให้ระแวงแต่ผู้อื่นอยู่เรื่อยไป กลัวแต่ผู้อื่นจะยกโทษตนนินทาว่าร้ายตนเบียดเบียนตน หรือว่ากลัวคนอื่นจะมาฆ่าตน เนี่ยนอนก็ไม่หลับกินก็ไม่ได้ บางคนก็ลักหนี หนีไปอย่างไม่มีจุดหมายปลายทาง ไปไหนก็นึกเห็นแต่ศัตรู คอยจะมาจองร้างจองผลาญตนอยู่อย่างนั้น นี่แหละเวรนะ เหมือนอย่างพระภิกษุองค์หนึ่ง พระ โกน ฐานะ เนี่ยชื่อถ้าจำไม่ผิดนะ พอบวชเข้ามาแล้วนะ ไปไหนก็มีรูปผู้หญิงเดินตามหลังไป ภิกษุทั้งหลายไปยกโทษเอา เพราะพระองค์นี้เป็นคนเจ้าชู้ ไม่ควรจะเป็นพระเป็นเจ้าพอไปไหนแล้วมีแต่ผู้หญิงเดินตาม ไอ้พระองค์นั้นก็นึกถึงกรรมเวรตัวเองไม่ได้ แล้วว่าตั้งแต่เพื่อน ยั่วยุตน เอาก็ตอบโต้ไป ด่าตอบกันไป ตอบกันมาอยู่นั่นแหละ คราวนี้เรื่องมันก็ เลย มีผู้ไปทูลพระเจ้าปเสนทิโกศล ให้ทรงทราบ พระเจ้าที่ปเสนทิโกศลก็มา ทดสอบดู มาสังเกตดูวะนี่ มาสังเกตการเมื่อเห็นพระองค์นั้น เดินไปก็เห็นผู้หญิง เดินตามหลังจริงๆวะนี่ พระเจ้าปเสนทิโกศล ก็จึงพิจารณาดูว่า โอ้อันนี้เห็นจะเป็นกรรมเวรของท่านแต่ชาติก่อนหนหลัง มาตามสนองเอา คงจะไม่ใช่ผู้หญิงจริงๆ เพราะว่าบางที ก็หายไปผู้หญิงนั่นน่ะ บางทีก็เห็นตามหลังท่าน อย่างนี้ พระเจ้าที่ปเสนทิโกศลก็ จึงได้ พูดกับพระสงฆ์ทั้งหลาย ว่าไม่ควรที่จะไปยกโทษท่านเพราะว่า มันก็เป็นกรรมเป็นเวรของท่านเอง ไม่ใช่ว่า ผู้หญิงจริงๆเดินตามหลังไม่มี โยมพิสูจน์แล้วเต็มที่ว่างั้น พระทั้งหลายก็ไปทูลพระศาสดาทรงทราบ พระองค์จึงให้หาพระโกณฑฐานะนั่นมา หา ธรรมดาพระพุทธเจ้านี่พระองค์รู้ ชาติหนหลังของพระองค์เองและรู้ชาติหนหลังของบุคคลอื่นสัตว์อื่น ว่าแต่ พระองค์ต้องการจะรู้เท่านั้นแหละ มันก็รู้เลย พระองค์เจ้าจึงได้ทรง เตือนพระโกณฑฐานะนั่นว่า เธอน่าได้ทำความชั่วมาแต่ก่อนนนเธออย่าไป ตอบโต้คนอื่นเขาให้ปิดปากไว้ว่างั้น เพราะเธอทำไม่ดีมาแต่ชาติก่อน แต่ชาตินั้นเธอเป็น ลุกขเทวดา อยู่ในป่าแห่งหนึ่ง ในศาสนาพระพุทธเจ้ากัสสปะหนึ่ง บัดนี้มีพระสององค์ อยู่ในสำนักหนึ่ง ชวนกันไปลงอุโบสถอีกวัดหนึ่ง เดินทางไป พอเดินไประหว่างกลางทาง พระองค์หนึ่งปวดท้อง ก็เลยบอกอีกองค์หนึ่งว่า นิมนต์ท่านเดินก่อนก็ได้ผมจะปวดท้อง จะไปถ่ายทุกข์ก่อน เช่นนี้ท่านก็เดินเข้าไปในพุ่มไม้ ไปบังพุ่มไม้นั่นแล้วก็ถ่ายทุกข์ พระองค์นั้นก็เดินไปหน่อยก็ยืนคอย มานี่เสร็จธุระแล้ว เทวดารุกขเทวดาที่ อยู่ต้นไม้เห็นพระองค์นั้นเขาแล้ว ก็เลยคิดจิตเป็นอกุศลขึ้นมา ว่าเราจะทำให้พระสององค์นี้ ทะเลาะกันแตกสามัคคีกัน จึงได้นิรมิตตัวเป็นผู้หญิงสาวสวยเดินตามหลัง พระองค์นั้นไป เมื่อพระที่เป็นเพื่อนคอยอยู่นั้นมองเห็น ก็เลยต่อว่ากันมานี่ เอ๊ะไม่ใช่ท่านไป ถ่ายทุกข์นะท่าน ไปทำไม่ดีไม่ร้ายกับผู้หญิงคนหนึ่ง ผมเห็นผู้หญิงคนนั้นเดินตามหลังท่านมานี่ สลอยว่าท่านทำศีลในขาดแล้วมั้ง ท่านก็ยืนยันบอกว่าท่านไม่ได้ทำอย่างที่ท่านว่า ต้องไปถ่ายทุกข์จริงๆเลย ไม่มีผู้หญิงอะไรอยู่ในป่าอันนี้ไม่มีอ่ะเพราะงั้น ไม่มีทำไมยังมาเดินตามหลังท่านองค์มา พระสององค์นั้นก็เถียงกัน ไปจนถึงวัดนั้น แล้วก็ไปแจ้งต่อสงฆ์ สงฆ์วินิจฉัย แล้วอย่างนี้ก็ดูเหมือนว่า มันเจ้าทุกข์ไม่มี ก็มีแต่เพื่อนว่ากันเฉยๆที่นี่ตัวผู้หญิงผู้นั้นน่ะ เขาได้รับความเสียหายแล้วเขาก็ต้องมาฟ้องต่อสงฆ์ อันนี้เจ้าทุกข์ไม่มีนี่แสดงว่า ตัดสินไม่ได้ ว่าท่านจะเป็นอาบัติถึงที่สุดอย่างนี้ ก็เพียงตักเตือนขอให้ท่านสังวรระวังตนเท่านั้น แล้วก็แล้วไป กรรมอันนั้นแหละ ติดสอยห้อยตามมา พอได้มาเกิดในชาตินี้ได้ออกบวช ไปแล้วจึงว่าไปไหนมีแต่ผู้หญิง ติดตามไป เพราะกรรมที่เป็นรุกขเทวดาได้ นิรมิตตัว ตามหลังพระองค์นั้นออกมาจากพุ่มไม้นั่นนะนั่นเนี่ย นี่เรื่องความอิจฉาริษยากันนะ มันเป็นกรรมเป็นเวรอย่างนี้แหละ แต่ละกรรมเวรของท่านองค์นั้นน่ะ วันนี้เมื่อท่านบำเพ็ญไป พระศาสดาทรงเตือนอย่างนั้นแล้ว ท่านตั้งใจเจริญสมถะวิปัสสนาไป ก็ได้สำเร็จอรหัตตผล ไอ้กรรมเวรนั่นมันก็เลยระงับไปทีนี้ลูกผู้หญิงเนี่ยก็หายไป ท่านองค์นี้ได้รับยกย่องจากพระศาสดาว่า เป็นเอตทัคคะทางจับสลากได้ที่หนึ่ง คนเรามันก็มีดีมีชั่วอย่างว่านั่นแหละ มีดีมีชั่ว เพราะฉะนั้นน่ะ เมื่อผู้ใดรู้ตัวว่า ตนมีความชั่วอะไรอยู่ในใจตนมี นิสัยชอบอิจฉาริษยาผู้อื่นบ่ ชอบโกรธคนอื่นบ่อะไรเห็นเขาได้ดีทนอยู่ไม่ได้ คิดอิจฉาในใจถ้ามีอย่างนี้ละรีบละมัน อย่าไป สร้างบาปกรรมดังกล่าวนั้นขึ้นมา อธิษฐานใจละเว้นสำรวมใจ ให้นึกเสียว่ามันเรื่องของใครของเรา ใครทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่ว ไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปเพ่งเล็งอิจฉาริษยา ถ้าเขาทำดี เราก็ควรแสดงมุทิตาจิตด้วย เขาทำดีได้มากอย่างนี้นะเขา มีคนยกย่องสรรเสริญว่าผู้นี้ทำดีได้มาก ทำดีได้หลายอย่าง อย่างนี้ เราก็แสดงความมุทิตาจิต คอยยินดีด้วยสิ ถ้าเขาทำบุญกุศลมากก็ขออนุโมทนาด้วย โอ้อย่างนั้นมันก็จึงถูกต้อง มันจึงเป็นธรรมมันจึงไม่เป็นกรรมเป็นเวรนี่ อย่าไปชอบเรื่องกรรมเวรน่ะคนเราน่ะ ถ้าไปชอบกรรมเวรแล้วไม่พ้นทุกข์ได้เลย เกิดไปชาติใดก็มีแต่กรรมตะเวนตามสนองให้เป็นทุกข์เดือดร้อนไปอยู่งั้นแหละ นี่เพราะฉะนั้นแหละ การภาวนาเนี่ยการเจริญเมตตาให้มากๆนี่มันดีหลายนะ มันทำให้ความโกรธความไม่หวาดความอิจฉาริษยาต่างๆมันหายออกไปจากจิตใจ นี่เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นอย่าพากันประมาท เพราะ ถึงแม้ว่าเราจะได้อัตภาพร่างกายที่บุญตกแต่ง ให้มานี่ก็จริงอยู่หรอก แต่จิตใจนนสิยังละกิเลสไม่ได้ กิเลสก็ยังติดตามมาอยู่ มาชักชวนจิตใจนี้ให้ทำ ชั่วอยู่ได้อยู่นะ นั่นแหละกิเลสหนหลังอ่ะ ฉะนั้นเราจะนอนใจไม่ได้ต้องภาวนา เพ่งจิตนี่ให้สงบ เมื่อเพ่งเข้าไปแล้วกิเลส มันสิงอยู่ในจิตใจนะมันเดือดร้อนมันดิ้น มันแสดงอาการต่างๆออกมาเราก็รู้เท่ามัน นี่คือกิเลสบาปธรรม ไม่ใช่อย่างอื่นได้อย่างนี้นะ เราก็เพ่งละมันเรื่อยไปอย่างนั้นนะ ไม่ต้องหวั่นไหว เมื่อเรารู้อย่างนั้นแล้ว เราเพ่งละมันเรื่อยไป เราไม่ท้อไม่ถอยสติเข้มแข็งเข้าไป มานี่เมื่อกิเลสนั้นมันระงับลงไปแล้วจิตมันก็รวมลงเป็นหนึ่งได้ ถ้าหากว่ายังไปกลัวต่อกิเลสนั่นอยู่ ไม่ยอมเพ่ง ละมันอย่างนี้นะ จิตใจมันก็อ่อนแอเลาะแหละกิเลสมันก็ ปั่นจิตให้คิดเลื่อนลอยไป ตามกระแสของอารมณ์ต่างๆ นั่นเองแหละเพราะฉะนั้นแหละ อย่าพากันท้อถอยเรื่องสมาธิเนี่ยสำคัญแท้ๆขอให้ตั้งใจทำใจให้เป็นสมาธิให้ได้ ดังแสดงมา